เขียนอะไรก็สมหวังด้วยทฤษฎี 369 ทฤษฎีนี้อาจจะต้องใช้จินตนาการ อารมณ์ และความรู้สึกเข้าร่วมสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าคุณเชื่อและโฟกัสมากพอก็สมหวังได้ค่ะ และสมุด Manifest 369 เล่มนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ โดยตุ๊กแนะนำให้ทุกคนนะคะ เขียนขอบคุณในช่วงเช้า 3 ครั้งก่อน คุณเขียนได้ทุกเรื่องนะคะ ที่คุณต้องการ แต่ว่าคุณต้องเชื่อมั่นมากพอว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น เช่นคุณอยากไปเดทกับคนที่คุณชอบ ลองเขียนขอบคุณที่คุณไปเดทกับเขาดูสิคะ อย่าลืมลงวันที่ที่เราเขียนนะคะ ต่อมาก็ให้พลิกอีกหน้าค่ะ เขียนความรู้สึกของคุณ 3 ครั้งเช่นกัน คุณอาจจะจินตนาการถึงตอนที่คุณไปเดทกับเขานะคะ อย่างเช่น เราได้กินอาหารอร่อยๆด้วยกัน และเธอก็ชมฉันด้วยว่าฉันแต่งตัวสวยดี คุณอาจจะต้องเขียนถึง 21 วัน แต่สำหรับบางคน 5 หรือ 7 วันก็สำเร็จผลนะคะ ขอแค่เราจินตนาการว่าเราจะได้รับสิ่งนั้น ใครสนใจสมุดเล่มนี้กดลงตะกร้าได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องราวของความรัก ตุ๊กไม่ได้แบ่งสถานะนะคะ ตุ๊กแบบว่า พูดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามสิ่งที่ไพ่เห็น เราจะมาดูว่าสถานการณ์ความรักความรู้สึกของคุณในช่วง 15 วันนี้มันจะเป็นยังไง และจะมีใครมาทำให้ชาวธาตุดินใจฟูไหม หรือคุณจะไปทำอะไรให้ใครใจฟูไหมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยใครที่อยากได้ สมุด Manifest 369 ไว้เขียน คำที่หรือเขียนสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพื่อแบบ เพิ่มพลังงานให้มันแบบ มีจริงอ่ะ ให้มันได้รับอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็ สามารถคลิกที่ลิงก์ได้นะคะ โอเค เริ่มแบบเหมือนจะมาเจ็บคออีกแล้วฝุ่นเยอะต้องขออภัยนะคะ ถ้าเกิดแบบเสียงมันแบบติดติดขัดขัดมีหยุดหยุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยตุ๊กขอดูความรู้สึกของชาวธาตุดินหน่อยค่ะ ให้เป็น2ถ้วย มีความรักหรือเปล่า 4เหรียญ The High Priestess ค่ะ 3ไม้เท้า ความรู้สึกของชาวธาตุดินคือ1เลยคุณมีใครบางคนอยู่ในใจค่ะ แต่คุณแค่ไม่เห็นอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนคนนี้เวลานี้ บางคนอาจจะยังไม่ได้คุยกัน หรือบางคนอาจจะมีการหยุดความสัมพันธ์กันชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า มันมีฟีลของความรู้สึกถึงความชอบอ่ะ มันมีมวลสารของความรักอยู่อ่ะ ไม่เขาชอบเราก็เราชอบเขาอะค่ะ มันเป็นความ แล้วว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบ ตุกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันมาสักพักด้วยนะ มันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆที่เรา เอาออกจากความรู้สึกเราไม่ได้นะคะ มันมีอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นความรู้สึกโมเมนต์ของ ความยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ แต่เรารู้แหละว่าเรารักคนคนนี้ หรือเราสัมผัสได้ว่าคนคนนี้เขาชอบเรานะ แต่ว่าเขาแค่ยังไม่อยากเปลี่ยนความสัมพันธ์แล้วเขายังรู้สึกรักเราอะแต่ว่าใดๆเลยใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะ มันเป็นความรู้สึกของความรักที่เรามองไม่เห็นอนาคต แต่เรารู้ว่าเราชอบ เรารู้ว่าเรามีอยู่ แบบรู้ว่า ตัวตนอะมันมีอะความรักอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้มันมายังไง หรือเราไม่เห็นอนาคตของมันนะคะ โอเค บางความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเสียใจเนาะ เสียความรู้สึกมาก่อนหน้านี้ แล้วก็บางคนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลนะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ห่างไกลที่เราไม่ได้เจอกันบ่อยครั้ง แล้วมัน เจอกันได้ยากอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตุ๊กว่าคุณคิดถึงคนไกลบางคน ที่คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนเขา move on ไปจากเราแล้ว หรือคุณพยายาม move on จากความรู้สึกเนี้ยนะคะ เอาเป็นว่าเอาแค่ความรู้สึกของคุณแล้วกัน ตุ๊กคิดว่ามันมีบางความสัมพันธ์ที่คุณแค่รู้สึกว่าอยากจะ move on แต่ก็อยากจะไม่ move on เหมือนอยากจะเจอคนคนนี้เช่นเดียวกัน เหมือนยังอยากเก็บคนนี้ไว้ในความสัมพันธ์ เหมือนยังอยากอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยากถึงขนาดแบบจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมอะแต่แค่ยังอยากมีคนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบางคนนะ คุณก็ยังอยู่ในสถานการณ์หรือความรู้สึกที่รู้สึกว่าขอแค่ฉันได้ชอบคนคนนี้ในแบบนี้ก็พอ แบบไม่ได้อะไรมากแบบให้เขาเป็นใครสักคนในชีวิตที่แบบอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้ แต่ฉันขออยู่แบบได้เห็นเขาอะมันเป็นความรู้สึกแบบนี้มากกว่านะคะ ก็ไม่รู้ว่าชาวธาตุดินอยู่ได้จริงๆไหมนะ ขอดูสถานการณ์หน่อยค่ะ ตุ๊กขอดูสถานการณ์หน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วง 15 วันนี้เป็นยังไงคะไพ่ขึ้น The Empress มาเลย The Hangman Reverse Justice ค่ะ อาจจะมีชาวราศีตุลเนาะ ชาวราศีกรกฎแต่ว่า The Chariot Reverse แล้วก็มี8ไม้เท้า 6ไม้เท้า 1เหรียญ Seven of Swords สามถ้วย โอเค The Moon อาจจะมีชาวราศีมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุลม ชาวธาตุไฟ ดินได้หมดเลย ทุกธาตุแหละนะคะ แต่อาจจะเน้นไปทางธาตุน้ำอะไรเงี้ย ตุ๊กจะบอกว่าอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าไพ่มันอาจจะ vice versa ได้เนาะ ตุ๊กจะบอกว่าสถานการณ์ความรักในช่วง 15 วันนี้ มีใครบางคนอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะ ไม่ได้ถึงขนาดตัดจบแบบเลิกคบอะแต่ ชี้ชัดความสัมพันธ์ไปแล้วว่าเป็นได้แค่นี้ เป็นได้แค่เพื่อนเลิกกันนะ เป็นแค่คนรู้จักนะนู่นนี่นั่น แต่ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบบล็อกกันไปซะทีเดียว หรือบางคน มีการบล็อกกันไปแต่บล็อกกันแค่บางช่องทางอะคือถ้าเกิดสมมุติคุณกำลังนึกถึงใครบางคนที่เขาตัดขาดคุณถาวรและหายจากโลกนี้ไปไม่ใช่นะคะแต่ว่าเป็นคนที่ยังไงเลิกกันคุณก็ยังเห็นอยู่ เขาก็ยังมีถามไถ่คุณอยู่ หรือคุณอาจจะเห็นจากการที่เขามาส่องคุณหรือใดๆก็ตามอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มีการตัดสินใจผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ ควรที่จะเลือกกันก็ไม่เลือกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะมันก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่า จะต้องกระทำยังไงอะมันเหมือนความสัมพันธ์ที่ มันจะกลืนน้ำลายตัวเองก็ไม่ได้อะมันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบคนคนนึง แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ชอบคนคนนี้ขนาดนี้ แต่ณตอนนี้ชอบเขาเข้าแล้วอะ จะทำยังไงอะก่อนหน้านี้ก็ปฏิเสธเขาเสียงแข็งเชียวว่าไม่เอาเขาไม่เอาเขา แต่ณตอนนี้คือแบบมีความรู้สึกอยากได้เขา แล้วก็มีความรู้สึก ถ้ามีเขาอยู่ในชีวิตอะมันคงจะดีมากๆเลยแบบเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันต้อง work แน่เลย แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ความสัมพันธ์นี้กับบางคนนะคะ ไม่อยากจะเปลี่ยนสถานะ ของการเป็นเพื่อนแล้วไปเป็นแฟน เพราะว่ากลัวจะเสียกันไปแบบถาวร มันเลยมีความรู้สึกที่ว่ามันเป็นสถานการณ์ของการตัดสินใจที่ผิดพลาดไป ก่อนหน้านี้ พยายามที่จะแก้ไขในเวลานี้ เพื่ออยากจะให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตเราอะ แต่ว่าอยากจะเอาเขาอยู่ในชีวิตเราให้มากกว่านี้ แต่ว่า ไม่รู้เขาจะยังอยากอยู่ไหมหรืออะไร มันมีความกังวลใจเหมือนเป็นการแบบ ถ้าพูดตรงๆนะคะ เหมือนแฟนที่จะง้อขอคืนดีใครบางคนอะเหมือนคุณอยากจะง้อขอแฟนเก่าคืนดีอะแต่ว่าแฟนเก่าแค่รู้สึกว่าก็ตอนนั้นเธอเป็นคนบอกเลิกฉันนะ แล้วตอนนี้มาขอคืนดีคืออะไรแบบไปตีกับตัวเองก่อนไหมสับสนหรออะไรเงี้ย คือตุ๊กว่าสถานการณ์อะมันจะเป็นฟีลความรู้สึกแบบนี้เลยค่ะ แบบอยู่ดีๆก่อนหน้านี้ เราไม่เห็นอนาคตร่วมกันนะ แต่ตอนนี้ดันมาเห็นอนาคตร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น feel ความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือใครใดๆก็ตามอ่ะ จะรับรู้ได้ตุ๊กว่าคุณจะรับรู้ได้ ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนที่ปฏิเสธใครก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้รู้สึกอยากได้คนคนนี้กลับอ่ะ ตุ๊กบอกเลยว่าคุณจะรู้สึก ตรงนี้ได้มากเป็นพิเศษ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายส่องหรือว่า คนคนนั้นน่ะกำลังทำแบบนี้กับคุณน่ะ ความรู้สึกมันก็จะมากเหมือนกัน คือ ตุ๊กจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันสัมผัสได้เลยว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แหละ แล้วคนคนนี้พยายามที่จะเอาเรากลับไปนะ พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ที่เอาเรากลับไปในแบบที่เขาต้องเสียฟอร์มน้อยที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ โอเค อย่างนั้นตุ๊กขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่เป็น2ไม้เท้า ถ้าใครที่ง้อกันอยู่อ่ะ ก็เดือนนี้มันก็มีโอกาสของการที่จะกลับไปคืนดีกัน กลับมาคบกันอีกครั้งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการลดทิฐิของตัวเองลง มีการปรับความรู้สึกของตัวเองลง แต่ว่า ความรัก ความรู้สึกของความรักอ่ะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ อย่างเช่นมันมีในเรื่องของการไว้ใจอะค่ะ เดือนนี้ในเรื่องของความไว้ใจอะ ตุ๊กบอกเลยว่ามันน้อยลง คือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ ถ้าเกิดมีคนเก่ากลับมาหรือการตัดสินใจที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ย การที่จะได้ไปต่อมันเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่ามันกลับทำให้ชาวธาตุดินเองหรืออีกฝ่ายเองอะ ใครก็ตามอะ คนใดคนหนึ่งอะ รู้สึกได้ว่าไม่มีความมั่นใจหรือไม่ได้มีความมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคนที่ดีลด้วยเขาเคยเป็นแบบนี้มาก่อน เขาเคยเป็นคนที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้มาก่อน แล้วก็ มันเป็นความสุขที่มันไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะคะ มันเป็นความสุขที่ รู้สึกว่าเหมือน เราต้องพยายามอะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ ทั้งๆที่จริงๆแบบ เข้าใจไหม เหมือนบางคนนะ จีบคนคนนี้แทบตายแล้วพอได้คบแล้วอะ แต่ทำไมเรายังต้องพยายามอยู่เพื่อที่จะให้คนที่จากคนที่คุยกันมาเป็นแฟนอะ ยังต้องพยายามทำให้แฟนเรายังต้องรู้สึกรักเราอยู่อะ รักเราอะไรอย่างเงี้ย เหมือนต้องจีบตลอดเวลา มันจะเป็นฟีลความรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แบบนั้นนะคะ มันเหมือนมีคนใดคนหนึ่งอะรักอีกคนนึงมากกว่า แล้วจะต้องพยายามอะ มันเป็นการพิสูจน์ตัวเองอะค่ะว่า ฉันอยากมีเธออยู่ในความสัมพันธ์จริงๆนะ คือในช่วง 15 วันนี้ตุ๊กบอกเลยว่ามันเหนื่อยหน่อยนะคะ ถ้าเกิดการที่ชาวธาตุดินจะดึงใครกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณเอง หรือใครบางคนจะดึงชาวธาตุดินกลับไปอะ มันจะเหนื่อยมาก แล้วเหนื่อยจนถึงขนาดแบบอยากมีช่วงเวลาของการอยากยอมแพ้จากความสัมพันธ์นี้ไปเลยว่ามันอาจจะไม่ work แล้วจริงๆก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายปลายทางอ่ะ มันก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะว่าใจมันรักเพราะใจมันรักจริงๆ แล้วก็มันมีเหตุผล แล้วก็มันก็มี เขาเรียกว่าอะไร มันมีทั้งเหตุและผล แล้วมีทั้งความรู้สึกอะที่มันเยอะแยะไปหมดที่ทำให้รู้สึกว่ายังไงก็ต้องเลือกคนคนนี้ ยังไงก็ต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้น แล้วก็รู้สึกแบบ move on จากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้จริงๆ แม้ ว่าการพยายามในครั้งนี้มันจะต้องได้มาซึ่งน้ำตา จะต้องเสียใจ เสียความรู้สึกกับคำพูดในช่วง 15 วันนี้ แต่ว่ายังไงก็อยากขออยู่ตรงนี้ อยากกลับมาแก้ตัวใหม่ อยากเปลี่ยนตัวเองใหม่ อยากอะไรใหม่อะไรแบบนี้ มันจะเป็นฟีล ถ้าพูดตรงๆนะ ทั้งหมดทั้งปวงเลย มันหมายถึงการง้อแหละค่ะ การง้อ การขอร้อง คืนดีกันนะ เป็นแฟนกันไหม ขอโทษที่ก่อนหน้านี้ทำไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย กำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ถ้ามีเธออยู่ในชีวิต ก็ดีสิ ก่อนหน้านี้ไม่น่าพูดไม่ดีกับเธอเลย อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นฟีลแบบประมาณนี้นะคะ Give and receive ค่ะ แต่ไพ่มัน reverse เนาะ เห็นได้ชัดว่ามันมีความพยายามของใครบางคนมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ไพ่ lead ค่ะ ก็เป็นเรื่องของความพยายามอีกแหละ เดือนช่วง 15 วันนี้จะมีใครบางคน พยายามในความสัมพันธ์นี้ มากเป็นพิเศษเพื่อให้ได้อีกคนหนึ่งมา เพื่อกลับมาเพื่ออะไรแบบนี้เลยนะคะยังไงก็ลุกแน่นอนค่ะ มันเป็นการแบบ catching เลย มันเป็นการแบบ ไม่รู้อะว่าในอนาคตอะมันจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ฉันขอแค่ให้ได้คนคนนี้ คือทั้งอยากเอาชนะด้วย ทั้งอยากได้ด้วย ทั้งอยากแบบ ยอมแพ้ต่อความรู้สึกของตัวเองด้วย คือคนหนึ่งอะ คนคนนี้คนหนึ่งอะอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้อะ จะพยายามมากๆเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มาแล้วมันได้จริงๆนะแล้วได้ก็ต้องพยายามอีกในการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ พอพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ ก็ต้องมานั่งระแวงอีกว่า เอ้ย ได้มาแล้วอะเขารักเราใช่ไหมอะยังจะต้องพยายามไปอีกอะมันหลายขั้นตอนอะแต่ว่ายังไงมันก็จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ สุดท้ายแล้วคือ ถ้าเกิดเป็นคนโสดอะถามว่าเดือนนี้มันจะได้เป็นมีแฟนหรืออะไรไหมอะตุ๊กก็ตอบเลยว่าได้มีแฟน แต่พอได้แล้วมันจะอยู่ในความรู้สึกถึงความไม่มั่นคงว่าเขาจะรักเราไหมเขาจะชอบเราไหมเขาจะอยู่กับเราใช่ไหมอันนี้เขาไม่ได้เลือกเราเพราะเขาแบบอกหักจากใครใช่ไหมมันจะแบบอะไรหลายๆอย่างนะคะ เกิดขึ้นในความสงสัยในตัวคุณนะคะก็ประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ